เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชุบ ช่วยอ่ะ ชุบชุบ อืม สวัสดีครับผมผมอารมณ์มารักในหลวงกลับมาอีกแล้วกับเกม กับเกม Fruit Ninja นะเพราะช่วงนี้หนักเล่นเกมเซเบอร์มากไอ้เหี้ยกูกูอยู่ตรงเลนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเบี้ยวไปหน่อยนึงอ่ะอ่ะประมาณนี้นะแล้วก็มันมีเกมที่ใช้ดาบฟันเหมือนกันก็คือเกม Fruit Ninja นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับอ่ะลุยเลยนะอาเขตก่อนเลย นะมีดาบคู่ด้วยไอ้เหี้ยคาตานะเว้ยว้าว้า ชุบชุบชุบ ชุบ เฮ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิดโห อุ้ยอื้อหือยากเหมือนกันนะเนี่ย จ้าเฮ้ยอื้อหือ ครับโอ้ ชุบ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 ชัวชัวชัว ชัวชัว อืม ชัว จากปากเป็นงูเยอะอือหือ อือหือ ชุบเฮ้ยไปชัวชัวโอ้โห ครับ ชุบ อือหืออือหือ ฮิยาฮิยาฮิยา ฮิยาฮิยา โอ้โห ดับเป็นเลเซอร์ระเบิดเลยหลบได้เว้ย อืมชัว ชัว ชัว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 โอ้ครับครับครับ ชัวชัวชัวอือชัวชัวระเบิดอืมเป็นไงบ้าง ชุบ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  ชุบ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  ชุบชัวชัว เออ อือหือ หัวโดนระเบิด ชัวเอา โอ้ยอ่ะ เฮียเฮียเฮีย โอ้โห อีกแปดวิ ชัวชัว ชัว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 เฮีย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  เฮีย เฮีย เฮียเฮีย โอ้ เฮีย โอ้โห บรรยากาศ นะ Fruit Ninja Fruit Ninja เชี่ยเชี่ยไม่โดนเลยเหี้ย อ่า มีแก้วมังกรด้วย ไอสัตว์เหนื่อยเหมือนกัน Fruit Ninja มันยังไม่เร้าใจนะ Ninja Legends ดีกว่านะ มาเนี่ยผมเพิ่งเริ่มเล่นเลย story นะ เริ่มเล่นครั้งแรกเลยฮะสตาร์ทมา นะนินจาไปแล้วก็ต้องให้มันสุดไปเลยนินจาผลไม้ก็เป็นนินจาจริงๆต่อ เออมาโอเค โดโจเว้ย ยังไง ฮ่อเฮ้ยคาตานะ ชั่ว เหี้ยโหแขนขาดตัวหลุดเฮ้ย เอาเว้ยเฮ้ย มา ทำมาเลย ชั่วอืมหัวตัวขาดนี้เหรอว่าเลือดสาดกระจายเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันเว้ย ชั่ว อืม เฮ้ยเลือดสาดเลยงานเนี้ย อืม ชับนี่มา กันยังไงกันอย่างนี้ป่ะ อ๋อกันอย่างนี้โอเคอืมล้มก็ร่วงเลย อย่างนี้ถนัดดิมา อืม เฮียมาสองด้านเหรอเนี่ย คือยังไงหลบใช้อะไรเดี๋ยวขอขอฝึกเล่นก่อน ยังไงวะเอาให้เราหลบ อ๋อศัตรูฟันโอเคเก็ตละชั่วชั่ว เฮีย เลือดเต็มตัวกูเลย อืมมาเฮีย อืม มา เฮีย เฮ้ยเฮีย เฮีย เฮ้ย กิ้งชั่วชั่ว หลบได้เหรอชุบเฮ้ยตัวหัวขาดเลยเฮีย โอ้โห มา เฮ้ยอืม เฮ้ยมา เฮ้ย อุ้ย ชั่ว เฮ้ย อืม อืม อ่า เฮ้ยเฮ้ย โอเค คนไหน เพียบเฮีย อืมตายคู่
Triple kill.
เย่ มาโอ้โห เฮ้ยจ้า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 เฮ้ย อืมอืมเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยกินชั่วชั่ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Triple kill.
เออ มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชั่วชั่ว
Double kill.
เฮ้ย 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 โอเค โอ้ เหนื่อยหาย เฮ้ยธนู แจ่มดิ tutorial เลย นี่เล่นแบบไม่มี tutorial ไง
Congratulations on unlocking the ancient power of the Shadow Scrolls.
ใครคุยกับกู เนี่ย
You must now learn how to harness the shadow skills
ใครคุยกับกู
that these scrolls embody.
ฮัลโหล
During combat, when you fill up three tiers of Shadow Focus, you will have the ability to shoot three arrows when you trigger that ability.
เออ เฮ้ย อยู่ดี ก็กลายเป็นธนู โอ
To shoot the arrow, knock the arrow into the bow by pulling the trigger that is holding the arrow while it is close to the bowstring.
้ โอ้ ว้า ไอ้เหี้ยเฟี้ยว โอ้ อยู่ดีก็กลายเป็นธนู เฉย
Give it a try now.
อ๋อกดตัวนี้กลายเป็นธนูอ๋อกูเก็ตละอือหือ ว้าเอาซิ ไอ้เหี้ยดีว่าระบบนี้ชอบ ฮึบ อือหือแม่นอยู่นะ โอเครู้เรื่อง อันนี้มันเกมธนูชัดๆเลยดีกว่าดาบมันของปลอม เย็ด ลุย มาไงไงธนูก่อนเลยดีกว่าเฮ้ย ข้างหลังกูมีอะไรไหมไม่มีมาอุ้ยเฮ้ย ชุบชุบ เฮ้ยชัวชัวชัวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Triple kill.
triple kill อยู่แล้ว เฮ้ย งั้นธนูรอเลย แล้วยังไง แล้วไงวะกูต้องเดินไปเองเหรอ มีอะไรไหม ยัง คือไงกดเดินยังไงวะ เฮ้ยแล้วกูต้องทำอะไรฮัลโหล อืม ยิงเล่นก่อน มา มาแล้ว เฮ้ย ยา เฮ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยาเฮ้ยจ้า เฮ้ย อี ธนูธนูธนู เดี๋ยวนะ โคตรช้า ไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่กดใหม่ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยชั่ว ยา
Double kill.
เฮ้ยมา อืม ฮุบโดนไหม โดนไหมได้อีกเหรออ๋อได้เหรอธนูนี่หว่าได้เหรอลูก อ้าวโดน เฮ้ยเฮ้ยชุบชุบ จ้า มาอืม เฮ้ย ยิงเลยตัวนี้ตัวยิงเลยยิงเลย โอเค เออโดนหนึ่งดอก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชุบ ช่วยอ่ะ ชุบชุบ อืม เฮ้ยเฮ้ยชุบ ฟันก่อนได้เปรียบเอ้ยอ่ะ โอเค อีก โอเค วาวทั้งคู่ ฟันก่อนได้เปรียบ เฮ้ย โอเค จบมา เฮ้ย โอเค อ่ะได้ได้ดอกเดียว ชั่วชั่วชั่ว นี่แหละนี่แหละ Double kill. อุ้ย
Oh no. Oh no, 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 no.
ลงกำแพง กินไป เฮ้ย อ๋อกูใช้ธนูอยู่นี่หว่า ประชิดเลยแล้วกัน หน้าเลยโอ้ ยิงแล้ว นี่นี่นี่ เฮ้ย อืม เฮ้ย มา ยิงได้อยู่ โอเคอีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งได้สองนัด ไป เฮ้ย มา เฮ้ย เต็มหัวไป เอาเลยเฉยเอาโดนฉะนั้น ตัวปักคอขนาดนั้นยังไม่ตายเหรอวะ ไอ้เฮียนี่ก่อนเลย ปึ๊ก เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เฮียมากันแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฮะเฮ้ย อืมเฮ้ยอืมเฮ้ย เฮ้ย ฟันก่อนได้เปรียบ โอเค โอ้โห มันเว้ย ได้ธนูมาดอกหนึ่ง มีอาวุธนี่มีของแรให้ด้วยนะเฮ้ยอาวุธไปเยอะดีกว่า เฮ้ยมีกรงเล็บด้วย อ่า นะ ก็ เกมนี้นะฮะ Ninja Legends เย่ Ninja ด้วยอ๋อรู้สมั่ง นะ มัน สะใจนะหรือว่าถูกใจขาล็อกเลย นะฮะแต่ว่า ระวังหน่อยไอ้เหี้ยโดนกำแพงเต็มๆในมือกูน่ะไอ้เหี้ยเจ็บนิ้วเลย <laughs> ผมว่าจะชอบชอบใจกันครับขอบคุณมากที่ติดตามชมครับผม สวัสดีครับ โอ้